ค่ะในลำดับแรกนะคะ จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านศาสตรา
ที่ห้องจามจุรีสวนนงนุชพัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ศาสตราจารย์ ดร ยุวัฒน์ วุฒิเมธ ประธานมูลนิธิร่มเกล้าเยาวชน ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เป็นประธานในการแถลงข่าวโครงการแพทย์อาสาร่วมใจเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยดรภูมิรวิทย์ ภูริหิรัญยกุล ประธานอำนวยการการแพทย์อาสา และนายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา ร่วมกันแถลงข่าวท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติร่วมงานอย่างพร้อมเพรียงสำหรับการสร้างศูนย์เรียนรู้ทั้งในระดับภาคอำเภอและจังหวัด ในการจัดอบรมพัฒนาองค์ความรู้ ด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยแก่บุคลากรทางการแพทย์ และประชาชนทั่วไป เพื่อส่งเสริมสุขภาพด้วยการแพทย์ทางเลือก และแพทย์แผนไทย โดยไม่ใช้ยาเคมีส่งเสริมสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์แพทย์อาสา โดยมีเป้าหมายที่จะจัดตั้งศูนย์ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ เพื่อให้การดำเนินงานเข้าถึงประชาชนทุกพื้นที่ของประเทศ และร่วมกันทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมส่วนรวม ร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี แสดงออกถึงความจงรักภักดี ความสามัคคีของประชาชนทุกหมู่เหล่า พร้อมใจกันทำความดีเพื่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 094 565 3993 และ 082 990 5452